เมียวะน่ะ
นี่มันมีตัวก็นี่
หืม อะไรยัง
อ๋อมันเห็นหนีไปแล้วก้า
อะไรป่ะ
พวง
ปวกนะ
ตอนเต้นตอนที่น้ำขึ้นไปจู้น้ำกันเนาะ หนีไปก้า
อ๋อนี่นะนี่หางปวกกะ
ต้องพวงอ่ะ
เพราะ
ที่มีแม่เนาะ
อืม ไอตีมันกินแล้วก็อันขี้เป็นเม็ดเม็ดเตียวว่านะกะ
ไม่ใช่คนละอย่างอืมคนละอย่าง
ใจกะ อ๋อ
พวก นี่น้ำท่วมน้ำน้ำท่วมนี่
อืม
อืม
นี่ นี่ก็ไข่พันปีนะเนาะ
เออ เออปุ้นให้มีแม่นี่ใช่
ครับ
เฮ้ย ฮะพอมันอยากจำแบบเลย พวกนะ
ปวกอ๋อเขาไปพอใกล้ๆเลยเนาะ
เอาแล้วแล้วแล้วไปเลย ไปเลย
อ๋อ
เออนี่นี่มีแม่นี่ ไล่ก่อนอยู่ผิวกลางหนองเลย
<laughs> ปวกนี่นะ
แล้วเจ๋ใหญ่กว่านี้ก็นะ
หางหางใหญ่กว่านี้ก็มี
อืมใหญ่
อ๋อ
อืม เอาไปหลอดทายเขาเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว ขี่กันก่อน
ครับผมตอนนี้ผม เข้ามาอยู่อัน
กลางหนองเลย
กลางหนองครับใจกลางของหนองเล็งซ้ายเป็น ใจกลางของป่าไข่พันปีนะฮะซึ่งบริเวณนี้จะค่อนข้างจะมาอยู่ตั้งบ้านสันสลีนักละนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ หลังจากที่ผมกับปอนิวได้เสาะหามดส้มหลังจากตีซิเอาหางกี้เราเนี่ยยังเสาะอำปะเดียวนะ ก็เลย มาดูบรรยากาศ ใจกลางของหนองเล็งซ้ายตีเปิ้นว่ามีต้นไข่พันปีนะฮะ และนี่คือ หางปวก นี่น่าจะเป็นปวกตีอัน ยังมีตัวแม่มันอยู่ตรงไหนอยู่นะฮะสังเกตดูจาก หางมันจะมีความชื้นอยู่ ยังมีความสมบูรณ์อยู่ อันนี้ผมจะมาเคี้ยวมันนะปล่อยมันอยู่จะอีนะเข้ามาถ่ายใกล้ๆมันได้นะ อืมปวก แล้วก็นี่ฮะต้นไข่หมูนี่มีอายุ หลายร้อยปีครับ ถ้าอู้ถึง การพัดเปลี่ยนของมันนะฮะพัดเปลี่ยนรุ่นต่อรุ่นนี่มาเป็นเป็นพันปีแน่นอนครับ แต่อายุของต้นไข่อาจจะบ่ถึง ร้อยเพราะว่าพอมันแก่ปุ๊บมันก็จะแห้งแล้วก็มันจะแตกหนอขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้นที่มันขึ้นที่มันแบบใจต้นไข่นะฮะที่พวกขึ้นนี่จะน่าจะเป็นต้นโพครับ ต้นโพหรือต้นไทรหรืออย่างสัก
ใบใหญ่ก็
ต้นต้นอย่างนี้ป่ะ
ใบใหญ่ก็
ใบใหญ่อยู่
ใบใบใบใหญ่เหมือนต้นโพกอ่ะ
ใบใหญ่เหมือนต้นโพอ่ะ
มันเป็นเก้าไซ
เก้าไซอ๋อนี่เก้าไซเก้าไซใบหันละ เนี่ย
โอ้สองนิ้วนี่นะ
อ่ะอันนี้เป็นใบเก้าไซครับ ส่วนบริเวณนี้ มันจะมี นี่ฮะความอุดมสมบูรณ์อยู่นะฮะ สังเกตดูมันแบบได้เป็นรกทึบเหมือนที่ผมเดินเข้ามาแต่มันมีความเป็น อ่า ความเป็นเนี่ยฮะเป็นสภาพเหมือน เหมือนดึกดำบรรพ์นะบ้านเนาะ อู้ถึงเนี่ยครับมันจะมีก่อไข่ก่อใหญ่ ทั้งเป็นไข่พันปีไข่ ไข่พริกไข่นุ่น แล้วก็มีต้นโพต้นไทร ต้นโพหัวใจนะเป็นต้นไทรนะฮะมีต้นเฟิร์นผักกูด
โพอยู่นี่นี่ โพนี่
มีโพตัวนะ
นี่ลูกใบโพนี่ลูก
อ้าวมีต้นโพโผล่มาตัว อ้าวแสดงว่าจุดนี้มีทั้งต้นไทรต้นโพแล้วครับ
นี่ถ่ายไปเห็นใบอยู่บน ใบเป๊ะเลยอย่างวัดโพเลย้
อืม โอ ใบ
ต้นโพ
นี่ฮะใบเหลียงเหลียงเหลียงอ่อนๆดังบน
กำลังพัดไว้
หลังพัดใบเลยฮะ นี่เป็นต้นโพ
เนี่ย ต้นสีมหาโพ
อืม มีทั้งต้นไทรต้นโพครับ
เราไปหันทำน้อยสัก สามว้าหันหางแล้ว
หางอย่างครับ
หางปกอะ
หางปวกไม่ไม่
ฮัลโหล
หางไงอ่ะ
ฮัลโหลไงกันโน่
อ่า ลองดูครับ ตอนนี้คือผมพยายามเก็บภาพบรรยากาศของ ของหนองเล็งซ้ายที่มันอยู่ใจกลางให้ได้นักที่สุดครับเพราะว่า เอ่อเขาจะได้ไปอธิบายได้ถูกว่า ภูมิทัศน์หรือว่าระบบนิเวศใน หนองตอนนี้มันเป็นจะได้พ่องนะ
สมบูรณ์อยู่ก็
ครับสมบูรณ์อยู่ก็อันนี้จะเป็นหากไข่ที่มันพัดรุ่นต่อรุ่นนะครับเนาะ เนี่ย
เออเก่าเก่าก็ตายไป
นี่ฮะเก้าเก้าตายไปนะฮะ
มันดวงเจาะดวงอย่างกินมัน
ขออนุญาตดึงไว้กันโอ้งามป่ะ
อืม อืม
โอ้อันนี้เดี๋ยวถือปิ๊กไปตัวได้กันเนี่ยนักก็จะ
โอ้ไก่
<laughs> ไก่เลย <laughs> ละไว้เนี่ยเนาะ <laughs> คือผมหันมันงามเนี่ยใครไปเอาไปตกแต่งแต่มันแบบมีความทนเนาะ กรอบ
เอาทนอยู่
ถ้ามันแจ่น้ำนะอืม
สีมันงามอยู่นะ
อ๋อนี่แหละหางปวก นี่หางเก่าแล้วครับป่ะ
นี่ นี่หางเก่าอ่ะ
น่าจะพวกมาแล้วเนาะ
ใกล้ๆกัน
อืม นี่น่าจะหนีไปแปลงตีไม้ละ โอเคสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีห้องน้ำ ไหลเป็นห้อง
เป็นน้ำหมดอ่ะ
เป็นน้ำ
แล้วก็ พวกนี่ก็คงจะกินไม่พวกนะ
ครับ นี่ครับคือไม่พวกหมูนี่ครับเป็นอาหารปวก แน่นอน
แล้วก็ที่มัน พวกนี่มันเป็นพวกตัวน้อยนะ
ครับ
ว่าของเขาว่าแมงไม้แมงเมานะ
อ่า
ว่ามันบินผสมพันธุ์มาอาจจะมา เกาะอยู่ก็ไข่
ครับ
ปีกมันหล่นแล้วก็เลยไข่
อืมก็เป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศเนาะปวกก็กินต้นไข่หากไข่แก่ตาย เป็นปวกเป็นตัวแมงเม่าก็เป็นอาหารนกอาหารปลา
เนี่ยกันนี่เนาะ ที่ ที่แมงด้วงเจาะมันเนี่ย ถ้าเก้าใหญ่เข้าเข้ามันจะแมงเจาะกินนี่
อ๋อ
เจาะเข้าเข้ามันก็จะตายตายกับพวกไปต้นไม้ขึ้นมา
อ๋อนี่ที่หูนี่นะ
เออเนี่ยเนี่ยดูขี้มันดู นี่ตัวมันอยู่ในฮะเนาะ
อันนี้นะ
อืม
เป็นด้วงกินไหมแต่ผมเคยเห็นตัวได้ป่ะล่ะ
เคยหันตัว
อืม
มันเคยเจาะหันตัวสักเดียว
เนี่ยมันจะอยู่เนี่ยฮะ
เออไหนปุ๊บอ่ะ
นี่หูมันนะครับเนาะ
เออ
อ๋อนี่ฮะ
นี่ขี้มันดูพอเลย ไม่เนี่ยมันสีงามนะ
อ่า ครับ อันนี้คือสีไหมแหละ
เออสีไม่เลยอะ ไม่งาม
นี่ครับนี่เป็นไหมครับเป็นไหมไม่ไข่เลยสีมันเป็นแบบนี้เลย
ออกเหลือง
ครับแล้วก็นี่ครับ ดวง กินแต่มใจพวกนะนี่เป็นดวง
ๆดวง พวกนี้มันกินไม่พวก
โอเคพอจะนึกภาพโครงสร้างของของระบบนิเวศตรงนี้ออกครับ แล้วก็สังเกตดูน้ำที่ผมย่ำนี่นะครับมันจะเป็นสี สีช้าๆแดงๆหน่อยนะฮะ
อืมอืมอืม ครับ
นี่ฮะ
ในห้องน้ำห่างเลยนะ
น้ำหักน้ำหัก มันเกิดจากการทับถมของใบไม้แล้วก็กิ่งไม้เศษใบหญ้า มักหมมกันนะฮะแล้วก็ ใต้ใต้น้ำนี้มันจะเป็นขี้โคลนแบบขี้ปึง เหยียบลงไปมันจะมีความนุ่มครับ และบางจุด ที่มันเป็นหญ้าหญ้าหญ้าที่มันเป็นเป็นเป็นอยู่หญ้าสดๆอยู่ มันจะสั่งกันเป็นแพ้ลอยอยู่บนน้ำครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเน่าลงไปแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาย่ำ
นี่ครับถ้ามันหนุ่มมันจะออกสีที่
อืม
อืม
ครับ
ถ้าแกมันงามนะ
ครับ
ต้นใหญ่ๆงาม
อ่าไม่ไม่ทอเรือตีเอาสั้นๆมานี่ก็เป็นไม้เนี่ยเนาะ
ถ้าเป็นที่งามนะ
ครับ
งามนี่เป็นไม้นี่ครับไม่ไข่นุ่น
ไข่นุ่นอ๋อ
มันอด
อด
ไม่ขามไม่อย่างเจ้าเจ้ามันนะ
ครับ
บางทีไม่ทอ เสี่ยงไปไม่กี่เล่มมันยังเป็นอย่างเลย
ครับ อืม
อืม
ถ้ามันได้แจ่หน้ามันนึกอยู่เหมือนเนาะ
นี่ก็ เออของมันอยู่นะ
ครับ ในระหว่างการเดินเสาะหานี่กับเที่ยวตังไว้ตัว
นี่นะ
ครับ
แต่ไม่พะ <laughs> หลังตั้งไว้ตายเลยนะ
อืม อ่าเที่ยวตังไว้ตัวเพราะว่ามันจะได้บรรหลงครับเวลา ลงทิศลงทางอย่างก็จะได้สังเกตจากการฟันไม้ไว้นะฮะ แล้วก็ประโยชน์หนึ่งคือเขาจำตังสองคือ เวลาเขามาหาแหมรอบหนึ่งมันจะได้เข้าง่ายหน่อยนะวะเนาะ อืม นี่ฮะ ในการมาแต่ละครั้งมัน อิดมันยากกันนี่ ถ้ามันได้เข้ามาสักติดหนึ่งนี่มันลกยังเก่านะ
ยกมือเขียวเขา
อ่ะเคี้ยเขาจะขึ้นลกยังเก่า เนี่ยวันนี้ผมได้มาเรียนรู้ถึงความลำบากในการหาไข่มดแดงจริงๆเลยเนี่ย มันแตกต่างจากไข่มดแดงตีอยู่ตามบ้านเนาะ
อยู่ต่ำดอย
อ่าตามบ้านตามดอยอันนี้มันอยู่ในหนองนี่มันจะหายากกันเป็นสองสามเต่าเลยครับ เพราะเดินยากเสาะยาก สิยาก นี่ครับระบบนิเวศ ป่าป่านี่เขาบ่หันมันนะเนาะป่ะเนาะ
ฮะ
ป่านี่เขาบ่หันมันมันอยู่ปื้นมันเนาะ
อ่า ป่านี่หมู
ครับ เนี่ยตั้งแต่เดินมาเนี่ยผมจะบ่หันป่าตัวใหญ่ตัวน้อยอย่างเลยนะครับมัน มันจะซ่อนอยู่ใต้ ใต้ปึงใต้หากไข่มดเลยนะครับ อุกมากเนี่ย
ภาษาเงินตัวโลกเลยเนาะ
ครับ
หกมากมาก
ลกมากๆนี่ เพราะว่าอันหลายคนถ้ามาหาป่าในนี่นี่บอกว่าเลิกเลยครับเพราะมันหายากมาก ไปหาตั้งนอกจะง่ายกว่าแต่ถามว่าในนี่มีป่าก็มีนักกว่าตั้งนอกหลายๆเท่าเลยครับ เพราะช่วง เวลาน้ำลดน้ำแห้งนี่มันจะเข้าไปบุญในหากไข่ มาถึงเวลาวางไข่อย่างมาน้ำน้ำหลากเข้ามา มันก็จะออกไปหากินตั้งนอกเนี่ยให้เขาได้หาป่าได้นักขึ้นครับนี่ก็ถือระบบนิเวศของของหนองเลงซ้ายครับ เพราะฉะนั้นนี่ การเลี้ยงป่าด้วยอาหารเม็ดนี่แทบไม่จำเป็นในหนองเลงซ้ายแล้วป่ะเนาะ
เราจำเป็น
มันจำเป็นเลยครับ
ใส่ใส่นี่มีมีเหยื่อ
ไม่เยอะนะเนาะ
อ่ามีเหยื่อที่เขาใส่เหยื่อก็คือเบ็ด
ครับ
เบ็ดกับ กับใส่กุ้ง
ครับ
ตานะที่เขาใส่เหยื่อ
เนี่ยนี่คือความมหัศจรรย์ของการหาปลาในหนองคือ มันหายากนะครับตีตีหาปลาด้วยมันต้องใช้เหยื่อนะครับคือ นี่แหละฮะถ้ามาเจียกันลองมาทดสอบเลยครับตีหนองเล็งซ้ายครับ
ใส่เป่าๆเนาะ
ครับใส่เบาๆมาใส่อาหารมาใส่อย่างสักอย่างได้ปลา
โอ้
ครับ
อันนี้จำได้ก็ ฮะ
ฮะ
จำได้ก็
ตั้งไหนครับนี่
เดี๋ยวฟดออกมาแล้วเนาะ
พดอะไรกันฮะ
ฟดออกมานี่ต่างตะวันเนี่ย
ฮะ
ตีไปหาชมวิวเนี่ย
แต่ว่าเขามาทางนี้อะ
มานี่กันนี่เนาะ
โอ้ผมจำมาได้
เนาะหางวันชมอยู่นี่เนาะเตียวจี้เขาเนี่ย
อ๋อ อ๋อหอมนี่ที่เขาพายใช่ไหม ดูตายแล้ว
ไก่ก็อ๋อ
เออ
ไก่ไก่
โอ้นี่ครับผมเดินมาทะลุมาถึงทางตี แต่ว่าที่ผมทอเรือมาก็มันปนิ้วคือตั้งนี่แล้วก็ผ่านไก่ไป
เออ
แล้วปอมันถามว่าจำได้ก็ผมบอกว่าจำมาได้ <laughs> จำมาได้แน่นอน เนี่ย
อืม
โอ้
นั่นก็พลิกทั้งเปากัน
ครับ หาต้องพี่ลังเกา
พลิกทั้งเปากัน
โอเคครับ
ไปตั้งไม้ก็อื้อ
อืม อันเดี๋ยว คลิปนี้พักเท่าอีก่อนแล้วเดี๋ยวผมต้องเดินย้อนทางเก่าครับเพราะว่าตะกี้นี่เขาเอาของไว้ตั้ง ตั้งนอกปุ่นแล้วก็เขาเดิน เขาเดินเลาะเข้ามาเพื่อเสาะหาหางมดส้ม
ประมาณ สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร ถ้าเป็นสองร้อยเมตรตั้งนอกธรรมดากับเดินแป๊บเดียวครับแต่ถ้าเป็นในหนองก็ใช้เวลาแหมน้อย เทคนิคในการหาหางมดส้มแหมอย่างหนึ่งนอกเหนือจากหลายๆข้อที่ผมได้ อธิบายลงไปในคลิปนะครับเมื่อกี้ผมสอบถาม อ๋อนี่มันป่าน้อยนี่ลูกป่าอันชะโดมีก็ป่ะ
ฮะ
ในนี้มันมีป่าชะโดป่ะ
น่าจะมีอยู่
ตัวสีแดงๆนี่นะ
สีแดงนี่ ตัวน้อยก็
เออตัวน้อยลูกมันเป็นฝูงนี่นะ
เอออันนี้ปลาลูกปลาหลิม
ลูกปลาลิมไง
เออ
สีแดงนี่นะ
เออ ถ้าออกลายๆนี่ปลาชะโด
กะ อ๋อนี่ลูกปลาลิมนี่ แสดงว่าแม่มันอยู่แถวนี้นะ
ปลาหลิมเลี้ยงลูกให้เลย
แม่อยู่แถวนี้เนาะ
เออ
โอ้นี่ครับ ปลาสีแดงแดง ปลาลิม
ปลาพี่ตั้งเกาเด้อ
ครับ โอเคผมคงจะเพลิดเพลินไปเมิกเมินกว่านี้ไปได้ ปล่อยไปตรงนี้เดี๋ยวหลง อืมปีกตังเก่าเห็นไหม เวลาเขาเดินมาแล้วเขาจำตังมันบัดได้นะครับ โอเค ผมคิดว่าผมพลาดละ อ่ะ เพื่อความปลอดภัยของผมตอนนี้ผมต้องวางกล้องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตุ้ย อุ้ย พอนิ้วผมตันนะก้า เห็นฟันไหมไว้นี่ เนี่ยมันจะมีทางแยกที่เขา คาดมาถึงครับว่ามันจะไปทางใด เนี่ยถ้าแบบนี้หอมใหม่ๆนี่จบกันครับ อืม ทางเก่า คำว่าทางเก่าของปอนิวนี่คือมันใหม่สำหรับผมหมดทุกทางนะครับเนี่ย อืม อ่าน่าจะเป็นทางนี้นะครับ
มามาที่เขา
โอเค
ทางเก่า ผมไปเจ้ามาเยอะมันมัน
อือ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม